เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต
อาเมน
ขอพระสถานและสันติสุขจากพระเป็นเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์เจ้าสถิตกับท่านทั้งหลาย
และสถิตกับท่านด้วย
สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน อีกสองสัปดาห์ จะสิ้นสุดปีพิธีกรรม พระศาสนจักรได้ สอนเราด้วยปฏิทินคริสตัง ปฏิทินคาทอลิก ว่า หนึ่งรอบปีพิธีกรรม เพื่อเตือนสอนว่า พระเป็นเจ้าเป็นเจ้าของเวลา พระองค์ประทานเวลา มาให้กับเรา และพระองค์อยู่นอกเหนือกาลเวลา ส่วนเรา อยู่ในกาลละเวลา พระองค์ประทานสติปัญญา ประทานร่างกาย ประทาน จิตวิญญาณให้เรา ใช้ในเวลา ที่พระองค์ประทานให้ ให้เกิดคุณประโยชน์ แต่เมื่อเราใช้ไปนานๆ ใช้ไปจนเพลิน เราก็นึกว่าเวลาเป็นของเรา ที่จริงแล้ว เวลาเป็นของพระเป็นเจ้า และเราก็จะจบสิ้นเวลา ตามแต่ที่พระองค์กำหนดไว้ ดังนั้น นี่คือเครื่องหมายแห่งพระคุณพระพร ที่พี่น้องต้องใช้ ให้เกิดคุณประโยชน์ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เกิดคุณประโยชน์ฝ่ายจิตวิญญาณ และวันอาทิตย์ ทุกๆเช้าวันอาทิตย์ เราก็มาถวายเวลาคืนแด่พระองค์ นิดหนึ่งเท่านั้นเอง เพื่อขอบพระคุณพระเป็นเจ้า แต่ที่จริง เราเข้าใจ ผิด และคิดผิดอย่างมากที่คิดว่าเราเป็นเจ้าของ โลกเจ้าของร่างกายเจ้าของเวลา ก็ สมควรที่จะขอขมาโทษต่อพระองค์ ขอพระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
ขอเชิญฟัง พระวรสารนักบุญแมทธิว
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าข้า
พระเยซูเจ้าตรัสกับบรรดาศิษย์ เป็นเรื่องอุปมาดังนี้ พระอาณาจักรสวรรค์ เปรียบได้กับ บุรุษผู้หนึ่ง กำลังจะออกเดินทางไกล จึงเรียกคนรับใช้มา มอบทรัพย์สินไว้ให้ ให้คนแรก ห้าตะแลน ให้คนที่สอง สองตะแลน ให้คนที่สาม หนึ่งตะแลน ตามความสามารถ ของแต่ละคน คนที่ได้รับห้าตะแลน ก็รีบนำเงินนั้นไปลงทุน ทำกำไรได้อีกห้า คนที่รับสองตะแลน ก็ทำกำไรได้อีกสองเช่นกัน ส่วนคนที่รับ หนึ่งตะแลนนั้น ไปขุดหลุมซ่อนเงินของนายเอาไว้ ต่อมาอีกนาน นายของคนใช้พวกนี้ก็กลับมา และเรียกตรวจสอบบัญชีของพวกเขา คนที่รับห้าตะแลนเข้ามา นำกำไรอีกห้าตะแลนเข้ามาด้วย กล่าวว่า นายขอรับ ท่านให้ข้าพเจ้าห้าตะแลน นี่ขอรับอีกห้าตะแลนที่ข้าพเจ้าทำกำไรได้ นายก็พูดว่า ดีมาก เจ้าคนใช้ที่ดีและซื่อสัตย์ เจ้าซื่อสัตย์ในสิ่งเล็กน้อย เราจะให้เจ้าจัดการในเรื่องใหญ่โต จงมาร่วมยินดี กับนายของเจ้าเถิด คนที่รับสองตะแลน เข้ามารายงานว่า นายขอรับ ท่านให้ข้าพเจ้าสองตะแลน นี่ขอรับอีกสองตะแลนที่ทำกำไรได้ นายก็พูดว่า ดีมาก คนใช้ที่ดีและซื่อสัตย์ เจ้าซื่อสัตย์ในสิ่งเล็กน้อย เราจะให้เจ้าจัดการในเรื่องใหญ่โต จงมาร่วมยินดีกับนายของเจ้าเถิด คนที่ได้รับหนึ่งตะเลน ก็เข้ามารายงานว่า นายขอรับ ข้าพเจ้ารู้ว่า ท่านเป็นคนเข้มงวด เก็บเกี่ยวในที่ที่ไม่ได้หว่าน รวบรวมในที่ที่ท่านไม่ได้โปรย ข้าพเจ้ากลัวจึงนำเงินของท่านไปฝังดินซ่อนเอาไว้ นี่ขอรับเงินของท่าน นายจึงตอบว่า เจ้าคนใช้สารเลวและเกียจคร้าน เจ้ารู้ว่า ข้าเก็บเกี่ยวในที่ที่ข้าไม่ได้หว่าน รวบรวมในที่ที่ข้าไม่ได้โปรย เจ้าก็ควรเอาเงินของข้าไปฝากธนาคารไว้สิ เมื่อข้ากลับมา จะได้ถอนเงิน ของข้าพร้อมกับดอกเบี้ย จงนำเงินหนึ่งตะเลน ไปให้แก่ผู้ที่มีสิบตะเลน เพราะ ผู้ที่มีมากก็จะได้รับยิ่งมากขึ้น แล้วเขาจะมีอย่างเหลือเฟือ แต่ผู้ที่มีน้อย แม้สิ่งเล็กน้อยที่มีก็จะถูกริบออกไปด้วย ส่วนเจ้าคนใช้ไร้ประโยชน์นี้ จงนำไปทิ้งไว้ที่มืดข้างนอกโน้น ที่นั่น จะมีแต่เสียง ร่ำไห้และขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน พระวาจาพระเจ้า
องค์พระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเถิด เชิญนั่ง